แต่ละคนก็อยู่ก็มี กำลังพื้นที่ที่บอกมาแล้วอ๋อ แล้วทานข้าวกันหรือยัง
วันนี้พี่ไม่เห็นมาเลย เนี่ยต้องให้ต้องให้มาตาม พอหนูก็จะเอาแกก็แกก็ให้เขาก็เอาแล้วก็เนี่ยลูกน้องตรงนู้นคนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งงั้นจะวิ่งเข้ามาช่วยก็เขาว่าอยากเข้ามาเนี่ยอีกคนหนึ่งก็เลยแอบที่เสาไฟตรงนี้เขาก็กลัวโดนยิง
สรุปแล้ว สรุปแล้วที่เห็นปืน
ก็ก็ถือแบบนี้สายไปสายมาใหญ่มายุ่งไง
กี่กระบอกที่เห็นปืน
ก็สองสองก็บอก
อ๋อ
ในรถหนึ่ง
ในรถหนึ่ง
คือคนที่ลงมาชิงกัน
แล้วก็คนคุมเชิงนั่นอีกหนึ่ง
ปืนยาวปืนสั้นนะ
เออถือไว้สอง
ลงมาคนเดียว
ลงมาคนเดียว
แต่อยู่ในรถนั้นคุมเชิงมา
สองคนคุมเชิงถืออยู่แล้วมัน
ปืนยาวปืนสั้นคะ
ก็จะเป็นปืนยาวนะ
ปืนยาว
ปืนยาวสองกระบอกเลยเหรอคะ
ปืนยาว ปืนสงครามสองกระบอก
แต่ลูกน้องเขาบอกว่าปืน
อืม
เอ็ม สิบหก เขาเขาว่ามีอะไรก็ว่าแบบแบบเก็บเสียงเขาบอกแบบนี้เขาว่าประมาณคล้ายๆแบบเก็บเสียง
เอ็มสิบหกสั้นอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องเห็นเขาบอกงั้นละ
แล้วก็ใส่ก็ใส่หน้ากากใส่หมวก
ใส่โม่งใส่อะไรไหม
ไม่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 ได้ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ใส่อะไรเลย
ใส่ใส่หมวกอย่างเดียว
ใส่หมวกอย่างเดียว
ถ้าเห็นหน้าจำได้นะ
มัน
ได้ไหม
มันก็เข้าใครเข้าคากัน
นี่ไงผมบอกตัวนี้นี่ตัว
อืมตัวนี้นะ
อืม ดีก็คือก็ทิ้งโทรศัพท์
คนที่ลงบอก
ทำโทรศัพท์หล่น
อ๋อทำให้สัตว์หล่นด้วย
ทำโทรศัพท์หล่น
ไอไอตัวตัวนั้นเนี่ยที่ที่ที่มันลงมานั่นแหละ
ไอ้ที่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 ลงมา
เอาไปกันนั่นไปเราไปก่อนว่าไป
ได้เรื่อง
แล้วแล้วลงมากี่คนอ่ะ
เอาลงมาคนเดียว แล้วก็
คนที่ลงมาพาปืนไหม
คนที่ลงนั่นแหละถือปืน
ถือปืนลงมามาจ่อไง
ในในในรถก็อีกอีกถืออีก
ลูกให้ลูก
คือคือที่เห็นสองกระบอก
อ่า
เออห้าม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 กระจายนะ
โอเคได้ได้ได้
ให้ลูกน้องดูทีละคนก็ได้
ให้ดูอย่างนี้ครับผมครับส่งต่อ
ได้ครับครับ ครับครับ รอบที่สองที่รถ
เอาเอากล่องพัสดุมาเก็บ
รอบที่สอง
รอบที่สองก็คือเอาเอาพัสดุออกมาให้พอดีสั่งเฉาก๊วยไง
ก่อนครับ ครับครับ
กำลังเอามาเขาก็คิดว่าเขาคิดว่าเป็นเงินไง
ครับครับ ปิดชื่อ
เอารถกระบะนะไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
มาเป็นเดียว
นี่ไง ติดตาม พี่นรงค์
อ่าใช่
จากคน ก็ซึมเศร้านิดหน่อยก็มาซึมเศร้ามาเงียบนิดหนึ่งแล้วก็มา นี่ ไปเจอย
โอเค
ปั๊บ
พี่ตาลพี่ตาล
พี่ตาล
พี่ทัน
มาขอดูกล้องจะดูด้วยไหม
ค่ะ
ว่าไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมาที่โทรมา
พอเปิดก็ไม่ได้แล้วก็
อืม
ลืมลืมครับ
ใช่ใช่โทรศัพท์